คำคมต้อนรับหน้าหนาว ส่งเข้าประกวดโดยท่านผู้ดู ห่มจีวรอ่ะเป็นพระ แต่ห่มผ้าด้วยนะ เป็นห่วงนี่ <laughs> ต้องติดลบกี่องศา ถึงจะเย็นชาเท่าใจเธอเนี่ย <laughs> จะหน้าหนาวหรือหน้าไหน ก็ไม่หวั่นไหวเท่าหน้าเธอเนี่ย <laughs> หนาวแล้วนะ ระวังไม่สบายนะ ไม่ได้เป็นหมอนะ แต่เป็นห่วง
อีตอแหล
เอ็ด <laughs> จุดที่หนาวที่สุดไม่ใช่บนดอย แต่เป็นจุดที่รอคอยให้เขากลับมา
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี
ขอให้ลมหนาวพัดไอ้เหี้ยนี่ไปไกลๆตีนกูเถอะ <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลตัวเองด้วยนะ ไม่อยากให้เธอเป็นอะไรอ่ะ นอกจากเป็นของเราเนี่ยเช็ด หนาวนี้กอดใคร หนาวแล้วอาบน้ำยัง ไม่ต้องอาบฮะ เปลืองค่าน้ำฮะ แบ่งเบาภาระพ่อแม่ฮะ ถ้าร้อนให้ถอดเสื้อ แต่ถ้าเธอหนาวให้มากอดเรา งั้นขอทั้งร้อนขอทั้งหนาวเลยได้ไหมฮะ จะได้ทั้งกอดทั้งถอดเลยฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอก อากาศหนาวทำให้หน้าชา แต่ถ้าเธอมองมาทำให้หน้าแดงนี่เธอที่เย็นชายังไม่สู้น้ำประปาที่เย็นเฉียบ ก็บอกไม่ต้องอาบไง แบ่งเบาค่าน้ำค่าไฟพ่อแม่ แบ่งเบาภาระพ่อแม่ ไม่ต้องอาบไง เข้าใจไหม ถ้าใจเราสะอาดอะน้ำไม่ต้องอาบก็ได้ฮะ หนาวนี้กอดใคร หนาวไหม กอดกัน แต่เราไม่มีแฟนไง กอดหมอนข้างไว้แล้วกัน คนไม่มีแฟนอะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว ระวังปากแตกนะพี่แบงค์ ไอ้นี่ได้เล่น ได้เล่นนะ ขอเน้นๆนะ ขอเน้นๆตรงนี้ ขอเน้นๆนะ ก็มีแต่หน้าหนาวเท่านั้นเลยฮะ ที่จะทำให้ปากผมแตกได้ หน้าหนาวทำให้ปาก